นี่
เขายากเขาท่ายดีนี่
ถามมันไผ
ถาม
มาแบบไหน
อ่าถามเราบาดนี่
ฮะ
มาสั่งมาสารนี่เนาะ
มาสั่งมาชาบ่นี่ไร
อ่า
อ่ามาสั่งมาสารไปนำกันเนาะ
เออ
บ่ได้บ่ได้ให้เมียเว่า
เออยังว่าเพิ่นบ่เว้า
อ่า
เออ
บ่เป็นเนาะ
เออ
มาค้ำมาคูนบ่
โดยมาคำมาคูณเนาะ
อันเว้าเว้าไปว่าใจใจเจ้านะอยากมามาอย่างนี้สินะมาสินะ
เออ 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 มาสั่งมา
ใจความรู้สึก
อ่า
เออ
เออ เออไปเข้าไป อ่า
โอเคบ่ เอาไม่นึกว่าง่ายบ่เห็น
ไปเข้าไปเข้าไปไปดิโอ้ย
โคตรแล้วนี่
เนาะ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับซ่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะก็อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของบ่าวจิตเพิ่นบาดนี้เนาะโดยสบายดี
โดยเจ้าสำบายด
โดยสบายีดีเนาะ
โดยโดยโดย
ตอนนี้ก็กำลังถ่าเจ้าสาวเพิ่นแล้วบาดนี้
แม่น
อ่าถ่าลัดไผ่มาเหยียบเฮือนย่า อ่าถือว่า จังใดอ่าเฮ็ดตามแผนคือว่าอ่อนบ่
โอ้ว้าวตามแผนได้เฮ้ย
เออเพราะว่าเพราะเพราะว่าอยากลองใจเนาะ
เออ แม่นแม่น
อันนี้นะสิสิพากันเว้ากันกับอ่าเขาเอื้อยเพิ่นกับเขาสาวคิงคำนี่ว่าสิเฮ็ดหยอกสาวมีนะ อ่าสิเอาแพรัดพี่น้องเอ้ย
มีประตูเลยบ่ต้องแพ้ประตูเลย
อ่ามีประตูเอ่อประตูเนาะถ้าว่า
ประตูเลย
อ่าต้องมีเงินปอนได้เนาะเงินปอนผ่านด่านจังให้เข้ามาว่าซั่น
โอ้ยตามฮีตตามคองบ้านเฮาอีกเด้
อ่า อ่าแต่ว่าแต่ว่าแท้จริงแล้วนะแต่ว่าแท้จริงแล้วมือแตงพุ่นเนาะ
โดยที่จริงแล้วฮอดมือแต่งอันนี้เฮาสิเฮ็ดลองใจน้องมีนา
อ่า อ่า
อ่าทดสอบทดสอบ
ทดสอบเนาะ
ไผไหม
ทดสอบน้องไผ่แต่ว่า
โดยทดสอบน้องไผ่
อันนี้สามีเอิ้นเจ้าในไหนสามี
อ่าน้องมีเอิ้นนี่ใดเอิ้นป้า
ป้าเนาะอ่าป้า
โดยแม่น และการในอ่าคือทางเมียว่าจิตนี่ก็ห้องสไลด์กับป้าคือกัน
อ่า ป้ากันเนาะเอ
โดยแม่นไผ่
อ เพราะว่าบ่าวตาเอิ้นเพิ่นเอื้อยเนาะพี่น้อง
น้องไผ่นี่ก็น้องไผ่อันนั้นก็น้องไผ่นะ
อ่า น้องไผ่เนาะ
โดยหากแต่น้องเมนี่ข่อยบ่ได้ทดลองหยังเลย
เอิ้น เออ
มือมือเพิ่นไปจักเพิ่นก็ไวขนาดใดทำไมเห็นเพิ่
เออ ไว้
อ่า
นแวบๆอยู่แถวอันงานทำไมหั้นแหละ
โดยโดยเนาะ
จำบ่ได้บ่ได้หลายคน
อ่า
แม่นแม่นจำบ่ได้เนาะ
ก็ คือว่าอะไรเนาะพี่น้องเนาะอ่าถือว่าผ่านแล้วของบ่าวตานะ
โดยเรียบร้อย
ผ่านแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังต่อแข้งต่อขาอยู่
โอ้ยยังว่าอยู่พร้อมหันก็แวะต่อไปก่อน <laughs> แวะจากแบตพี่น้องโอ้ยเนาะแบตอ่ายังน้อยกว่ามันนี่ จังใดเด้เนาะฮอดใส่แล้วนี่ บ่าวคำ ลองโทรนำมึงดูบ่าวคำเนาะ อ๋อโทษพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่
มาสามคัน
อ่าถ่าเบิดแล้วเนาะพี่น้อง โดยกับทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ขู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าสิอยู่ทางไกลทางไกลอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ยก็คือเว้าเลยเนาะหากว่าคลิปนี้บ่าวตาเว้าบ่ม่วนโน้นหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยน้ำหลายๆพี่น้องเอ้ย เนาะก็คือเว้าแหละมือจบมืองามได้พี่น้องเนาะมือม่วน ก็เว้ามีแต่แนวม่วนๆเนาะ เว้าหยอกนัวหัวม่วนกันไปคือเว้าแหละ พอแต่ได้เตรียมอันเชื่อแล้วบ่ทางนี้นะ โอ้ยสบายดีไม่เท่าสบายดี
สบายดีสบายดีอยู่ดีมีแฮง
เอ อ
โทษเจ็บหัวเข่าบ่ได้สบาย
เจ็บหัวเข่า โอ้
บ่ได้สบาย
บ่ได้สบายเจ็บหัวเข่า ฟังฟังฟังสิเว้าให้ฟังนี่
ฮะ
สิทดสอบสิทดสอบอ่าหลานไผ่หรือว่าเพิ่นเอิ้นหยังหลานไผ่กันเนาะ
นั่นไพ่
ทดสอบหลานไผ่ไปเฮ็ดเอาเฮ็ดอัดประตูไว้เฮ็ดอัดประตูไว้ใช่ว่าบ่มีเงินปอนเข้ามาเลยบ่บ่ไขว่าซั่น
เออ
เออแบบนั้นแล้ว
เนาะ เนาะ
แบบนั้นแต่เก่า
เออ
เออแบบนั้นเออ
เออ
เอา
ต้องอัดแล้วเออ
เอ อบ่แม่นสิว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดถามก่อนเด้เนาะ
ปล่อยให้เข้ารถบ่ได้เลยเออต้องให้มาว่าถามในนั่นนี่เลยเออมาบ่ได้
เออ เออมาแบบใดเนาะ เอาแม่แม่เฒ่าเจ้าลองถามมันดูสมมุติเอา ฮะ
หัวเก่าเรื่องปะ
เว้าจะดีได้นี่ฮะ
เอาก็จบดีแล้ว
เออเอาเอาเอาสิเริ่มเว้าแล้วได้เอา
ลงมาลงรถมาถามรถบอก
โอ้ก็ย่างเข้าประตู
ย่างมาก่อนได้เนาะ
เออ
อืม
มาแต่ไส
ไปใช้มาก
เจ้ามาหยังอันนี้
เอ
มาค้ำมาคูนบ่คือมาหยัง
อ จำเพิ่นตอบว่าเออแล้วแม่นให้เขาบ่
เออเขาว่ามาค้ำมาคูน
เอ
เออเข้าไปฉัน
อ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าบ่มาครับมาคูนนี่เมื่อเลย
อยู่ดีไม่แห้ง เมื่อเลยอะไร
โอ้ยเนาะ
หาจะจบเมียน
เออเออเออไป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 สามามามาบ่ได้ว่าทดสอบแล้วอัดอลีได้จ้ะถามผู้เฒ่าเพิ่นแล้วเพิ่นว่าต้องได้อัดอลีได้ โอ้ย คิดว่าเว้าลิ้นแล้วแม่นอลี อ่า ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่ามีอีหลีใด ฮะ
แนวไหนวางแผนไปได้เลยนี่
เอาเพิ่นว่าต้องถามซะก่อนใดบ่แม่นสิว่าให้ย่างเข้ามาโลดเออถามว่าสิมาครับมาคูณบ่ดีนะ เออ
เพิ่นมาต้องถามเนาะ
ต้องถามต้องถาม
อ่ามีอีหลีเนาะ
มีอีหลีแต่ว่าเงินคำกำแก้วเพิ่นก็บ่ได้บ่งดอกอันนั้นน่ะแต่ว่าถามพอเป็นที่
ถามเป็นที่
เอ
รอรุ่นเบิ่งเพิ่นสิมาแล้วบ่เพิ่นใกล้สิฮอดแล้วบ่
อ จังหวะเนาะ
กันหายใจ
เออ เออโธ่เนาะสบายดีเด้อ เออ อุ้ยไก่ตูกใหญ่เนาะ
แต่หับไพ่บ่มาจะคือ
ถ้าหับไพ่ อ่าว่าสิวางแผนได้ไหมเอ้ยว่าสิให้ลูกไพ่เข้ามาเฮือน สิอัดประตูไว้ก่อนว่ะให้แม่ออกไปถาม เออมาจังไดวะไปมาจังไดไปจังไดเดี๋ยวนี้นะจังปล่อยเข้ามาเนาะ
ละครบ่เป็นเด้
เออ
เป็นได้บ่จักเขาบอกว่าเนาะ
น่าน่าแต่ตามที่ตามข้องมันหรือก็มีบ่แบบว่าต้องต้องถามก่อนบ่หรือว่าแบบใด
บ่ได้ถามได้หยังแต่มันบ่แม่นขวัญใหญ่ขวัญน้อย
เอา
แบบว่าลูกมาแล้วเฮ็ดที่เฮ็ดอันหับซื่อๆเอาเฮ็ดน้อยบ่คือใหญ่คันคือใหญ่แล้วก็ตายมีตามกล้อง
อืม โอ้ต้องต้องอัดทีนี้เนาะ
แล้ว
มาแล้วบ่ไปจะออกมาครับออกมาครับ ออกมาออกมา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 น้องเดือนมา มารถมารถโอ้ย <laughs> มายังระบาดนี่ป๊าดชอบพี่น้องคนกุ้มๆมาแล้ว
เตรียมเฮาบัด
อ๋อมาในแม่ผู้เป็นย่านะมาในแม่ มาในแม่ผู้รักผู้ใหญ่เพื่อนนั้น <laughs> มามา เช็ดบ่าวจิต เจ้าเจ้ามีเงินอันปอนเพิ่นแล้วบ่เพิ่นบ่ได้เข้าเด้อใช่บ่มีเงินปอนนะเออ
อ้าวว่าบ่เห็นว่าอัดประตูไว้เลยเด้นี่
อ้าวเพิ่นบ่ได้เข้าได้คุณเจ้ามาช้า
ไปจะน้องขึ้นรถเมื่อ
<laughs> เอาสบายดีเด้อ โด้สบายดีสบายดี ว่าบ่าวจิตว่าเพื่อนเจ้าของอยู่บ่ให้เข้าเนาะ อ่า บ่ได้บ่ได้
เก่าแล้วยังสิไปอยู่ได้ฮะ
ฮะ เออมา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 เดี๋ยวค่อยลัดให้ก็ได้มามา เอาเอาเอา มามามา มาเด้อมาเด้อ ฮะ
ครับเล่นขามคลอง
ว่ายมาถามก่อนแล้วเนาะ
เป็นได้คลองนะ
อ๋อ โอ้ เออ ถากก่อนถากก่อนจ้ะ เนาะโอ้สบายดี อันนี้ต้องให้อันลูกไผ่บ่นี่ มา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 
เออไปไป
มามามาเอาเอาเอาสาวมีนามาอุ้มมาอุ้ม เอาเอา
เฮ้ยเพิ่นต้องให้อุ้มก่อน
โอ้อุ้มก็เข้า
แล้วต้องอยากใช้กรรมใช้เวรกันนี่เนาะ
เออ
หมอนนี่
เอาเอา
ย่างเข้าดีๆก็บ่ได้ให้เบรกของนักอีก
ทดสอบเด้
อ่ะ
ทดสอบเด้ทดสอบเด้
ทดสอบบ่เอาก็ชอบก็ชาร์จมันแล้วเป็นยังไงนะ
เออ
อ่ามันเบาโพดเลยนี่นะ
เอาเอาเออยังยังสาดบ่นี่
ข้าวเด้อว่าต้าเจ้าน่ะดูแลประตู
ครับลูก
เออบ่ให้เข้าได้ มามา อ่า
อืมนี่ชุดดิ
เอาเอาห้ามให้ผู้อื่นอุ้มช่วยเด้อสองคนเจ้าหั่นแหละ
ได้บ่ เฮ้ยมันนี่โพดนี่
ฮะ
น้อง
ฮะ
ขี่ไปติ้วมันเบาโพดนี่หาแนวนักมีนี่
เอาเบาโพดเนาะเออ
โอ้ยมันทด
เอาเอาเอาบัดนี้
มันบ่แม่นทดสอบอันนี้น่ะนะ
เนาะ
อ่าถือชาติได้กว่าจะไปนอนเมืองหมอลำเลือก
มามามาบัดนี้
มันก็ง่ายพุ่นแล้วนี่นะ อีหลีเลยเนาะ
ประเพณีบ้านเฮาแบบนี้
อ่า
เออต้องมี
บ่ มันมีตัวนักกูนี่อยู่บ่
บ่บ่ตัวนักกันนั่นลานไฟน่ะเมื่อยนักกว่าจะเข้ามาเด้
เออ จักจักหน่อยจักหน่อยเพิ่นให้หาบน้ำเข้ามาบ่แห้งแน่เนาะ
อันนี้อันนี้คิดว่าคักได้แนวมันมีแฮงได้นี่นะ ถือชาติเป็นผู้นอนหลังเอ้เห็นบ่เห็นบ่ผมว่านอนหลังเวทีหั่นเนาะ
เนาะ เออเมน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 
โอ้ยว่าไปเลยไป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 
มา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 เข้ามา
เห็นจังไดเบิดเบิดเท่านี้บ่
เบิดแล้วเบิดแล้วบัดนี้
เบิดแล้ว โอ้ยเนาะ
อ่าเข้ามาได้เข้ามาได้บัดนี้
เขายากเขาท้ายดีนี่
ข่าวลานไผ่
ถามก่อนเนาะ
มาแบบไหน
อ่า ถามเราบาดนี่
เฮ้
มาสั่งมาสารนี่เนาะ
มาสั่งมาชาบ่นี่ไร
อ่า
อ่ามาสั่งมาสารไปนำ
เออ
เออ
กันเนาะ
บ่ได้บ่ได้ให้เมียเว้า
เออยันว่าเพิ่นบ่
เออ
เป็นเนาะ
เออ
มาค้ำมาคูนบ่
โดยมาคำมาคูณเนาะ
เออ
อันเว้าบ่ไปว่าใจใจเจ้านะอยากมามาอย่างสีหน้ามาสีหน้า
เออ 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 มาสั่งมาชาหรือว่าไปไหน
ใจความรู้สึก ใจใจน้องนั่นแหละมาเลี้ยงยาหรือมาดูแลนู่นนี่นั่นนั่นแหละ
อืม เออ
เอ
ก็
เออดูใน
อ
ประมาณนั้น
ครอบครัวเนาะเออ
เพิ่นนี่แหละเนาะเลี้ยงปูเลี้ยงยาเพิ่น
อ่ามาครับมาคูณเนาะมาเป็นเมียหักเมียแพงเนาะ
มาคำมาคูณมาหนึ่งเข่าให้ปู่ให้ย่ากินเออ
อ่า
เป็นลูกที่ดีเนาะเออ
อ่า
ผ่านบ่
เป็นลูกที่ดี เออ
ผ่านได้บ่สำนี่
พาเออเข้าไป
เอา ผ่านจ้ะ
เอาขึ้นง่ายแท้
โอ้ย
ง่ายแล้วเนาะอยากไล่แต่เก้าว่า
เอา
บ่บ่
เออ
มันยังมีอีกอันประตู
เออยังมีอีกช็อตหนึ่งนะ
ประตูนึง
โอ้เนาะ
ยังมีประตูนึง แค่เพิ่นสิถามยังประตูนี่
เอา
เบิ่งมาเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เออ อ๋อโถ อุ้ม อุ้มมาลุงตุงตวดมาเลย
เดี๋ยวว่าของเลยบ่
ลุงพลังมาเลย
อืม
เปียกแล้วสิโคตรตีนได้ป่ะ พอดอกซัก
นะให้อาให้ไพ่ไปอันถอดรองก่อน จะพ่อเข้า
เปลี่ยนใหม่เลยเป็นหยังบัดนี้
เข้าพร้อมกันกับเมียวะเนาะ
เฮ็ดแต่แบบเก่าเลยเอาอาบไปเลยบัดนี้เนาะ เอ่อสุชะหัวไอ้พวก
โอ้ยย่ออันคนเห็นกูหันละวะ
เอาเนาะ
เออ
รอแป๊บนึงสิ
เออใจเย็นๆ
พี่น้องเอ้ย
เออเออมามามาใช่
บ่ได้บ่ได้เด้
เออบ่ได้เนาะ
เชื่อนะมา
กัน
บ่ได้ให้ตาขอพร้อมกัน
พิพิสูจน์ในกูว่าเนาะ
โอ้ยอุ้มเมียให้นักกว่าโอ้ย ได้อยู่ดอกใช่ไหม
ต้องต้องใช้ความอดทนแน่แล้วเนาะเออ
บ่บ่ได้บ่ได้
ฮะ
บ่ได้บ่ได้ เจ้าโคตรบ่ เจ้าโคตร เจ้าโคตรตอนนี้เลย มันฉันมันได้ฉันมวยเจ้าโคตรคนหนึ่งได้ เนี่ยแซ่บมาเตี้ย เนี่ยเจ็บเจ็บ
เนาะอ่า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 เว้านัวหัวม่วนกันซื่อได้เนาะพี่น้องเนาะ
พอได้หัว
อ่า
อ่า
เพราะว่า
อย่างมากมาย
เพราะว่ามันบ่ได้มีตู้มีหยังได้ก่อนบ่นี่มีแต่สร้างความบันเทิงให้กันเองชื่อได้บัดนี่เนาะ
ตู้อยู่เดียว
เออเนาะ
อันนี้แบบเงียบเด้
อ่า
จัดงานเงียบวะ
บัตรอ่าบัตรบัตรโคชกเพิ่นก็มีเรียบร้อยแล้วบ่เพย
มาแล้ว
ดิ
เอาล่างเรียบร้อยเลยอ้าว
บ่เป็นหยัง
อ๋ออันนั้นล่างแต่แล้ว
เออ
ใช้เครื่องน่ะ
มาต่อ
เออมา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 บัดนี้ เออ
อ๋อนักข่าวแล้ว
มามา เอิด
นี่โอเคนั่นแหละ
อ่ามามา
ถอดถอดเกิบถอดเกิบเออนั่นแหละ ถอดเป็นสองหันโอเค
มายังก้อนหินบ่อยู่พื้นนะ อ๋อ โอเค เออไปบัดนี้ อืม
ไปเด้อบ่ตาเด้อ
โย
เอาเอาพอแล้วบัดนี้
เอาพอใจห้อนนี้นี่ยังบ่ทันคำเลยกัน โอ้ย
ห้องห้องว่าจิตยังบ่ทันแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
เนาะเขาเขาบอกเลยนี่เนาะ
แบบ
ห้องห้องจิตจะเป็นแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
พ่อปูพ่อปูฉันเอาเก็บหลักฐานเก็บหลักฐาน เก็บหลักฐานก่อน
แน่นี่บัดนี้
โอ้ยเนาะ
สดร้อนเลย
อ่า ฉันสิว่ามาตกมาแต่งเนาะกระตกแต่งเอาตอนนี้แล้ว เออ
เออมาฮอดจอดเทิงแล้วก็ได้
อ่า โอ้ยโยหนักหนักร้องเนาะ
แน่นี่เนาะ
ฮะ
โอ้ย
อ๋อ
ได้อยู่นะ
จำสิจำสิกิ้งจำสิเกือกบ่ดี
เออเออ
บ่
ยังยังบ่ได้มีดอกไฟบ่
ต้องบ่ได้พวมพวมนอนม่วนๆบ่ขี้เหงื่อคู่ใช่ได้สมบูรณ์
ขี้เหงื่อตกมา
เนาะ ต้องติดเพดานเพยังเด้บัดนี้บ่จิเด้ย
แนวแหละ
อ้าวบ่จกตากันอยู่บ่ซ่านี่น้อง
เนาะ
เออมีดอกไฟอยู่
เพิ่นยังว่าเขาไม่ประมาณยังให้เปิดไฟให้มันแจ้งๆอยู่เนาะ
อ่า
อ่า
มันก็แล้ว
โอ้ย
เรียบร้อยแล้วนี่ อ่าบ่
เห็นได้ไปอยู่บ่ซ่า
เออออกมานอกพี่ละว่าเนาะบัดนี้
พี่ซั่น
อย่างน้อยสิปิดประตูเลยเด้มันบ่ทันคำกันให้มันคำก่อน
เรียบร้อยบาดนี้เนาะบ่ตะ
อ่า
มาฮอดเพื่อนฮอดซานแล้ว
แมนแมนแมน
ดีนำหลาย
ดีใจนะเพื่อนเนาะ
ทางนี้รอครับ
อ่า
เอาออกมาออกมา
อ่าเนาะฮะลงมาละบัด
ทางนี้ผูกแขนต้อนรับเอาแบบนี้เนาะ เอานะแม่ไปตุ่มมานั่งได้บ่
ใช้ใช้ผู้ ผู้ผู้ผู้ว่าเป็นเป็นนะนะเนาะ
อ่าไผเว้าเป็นนะ
ไอ้พวก
หรือว่าหรือว่าไอรีว่า
บ่
ว่าให้แทนได้จักเนาะ
บอกแบบสั้นๆนะไม่ได้บอกกัน
ลุกลุงเฮิมผู้ว่าคักเนาะ
โดย
ใส่คือบ่
แล้ว แล้วก็งมเท้าคือกัน
แล้วหุ้มเท้ากันบ่
เอาผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นนั่นแล้วผู้เพิ่นผ่านวัยมาก่อน
ก็เลิกกัน
ต้องมีแล้วผู้เว้าเป็น
อ่า
โอ้แนวแหน่นี่เด้
เนาะอ่า
ลุง
เข้ากัน
ลุงเฮิมกับไอ้เชียงเพิ่นได้เป็นอ่าเคยเคยกกหมู่เนาะ
โดยโดย
อ่า
เอาเอายับยับเข้ายับเข้าก็ได้ยับเข้ายับเข้า
ใกล้ลูกนางมาเหยียบเพื่อนเหยียบชานกะ ให้ค้ำให้คู่แหน่มาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อย่าให้ควันอ่อนย่อนย่อให้อยู่ดีมีแห้งลูกเอ้ยพ่อแม่หับไก่ผู้ก้าหน้าบานหับห้องเอา
โดย
ในใดก็มดเจ้ามดอันหมู่มดครูมาหับเออมดพี่มดน้องมาหับเอาเจ้านี่ให้เจ้าอยู่น้ำพ่อน้ำแม่อยู่ดีมีแห้งลูกเอ้ยก็นี่แหละมันเออคำพูดปู่ย่าเนี่ยมันยืนอาจารย์
จ้า
แม่
บ่ได้มา
แม่นี่ก็ว่าเฒ่าแก่ว่าเนี่ย
อ่า บ่ได้มาได้เท่านี้ได้นี่
เออ
เอฟ ซี เพิ่นก็มาเบิดกูคนได้นี่ฮะโอ้ย
หมู่อยู่คนว่ามา
อ่า
มาทำอันนี้เห็ดน้อยว่า
บ่จำจำพอเพิ่นจังให้อ่าผู้นี้ฮับได้นี่แบบให้คือผู้นี้เด้อในอนาคตต่อไปเด้อเบิ่งนี่เรื่องมารู้อำลามอยู่โอ
จักค้อจักแขนบ่
เฮ็ดจ้ะ
เออ
ผูกแขนก้อนผู้ใหญ่ แขนลูกให้ละพายนี่ก็ผูกเขาผูกอะไรอยู่ผูก
ผูกไผ่นี่แล้ว
อืมเพราะว่าอยู่พุ่นผูกไปแล้วเนาะ
อืมผูกพายให้ลูกให้หลาน
อ่าแม่อ่าจับฝ่ายมาให้แน่อ่าสี่เส้นก็ได้เออเนาะอ่ะ
ไป
อืมเอา
มันอยู่
เอาสองบ่เอาสี่แล้วเนาะ
ผู้ละเส้น
อืมผู้ละเส้น
อ่านี่ของเขา
อ่าเด้ออ่าเด้อฝ่ายเด้อ
ขั้นตอนเพิ่นว่า
อ่า
ต่อยบ่อยู่พี่
เอา
ต่ออีกบ่
อ่าต่อก็ได้เนาะ
อ๋อ
อ๋อ
ประเพณีเฮ็ดที่คองบ่
อ่าผูกประเภทนี้ได้ซื้อเพราะว่าอยู่พูดเขาผูกแล้วเนาะ
มาประทานเห็ดใหญ่เห็ดน้อย
บ่มามาบ่าวต้าสิเปะจะพาขวัญรถมาสามีมา เนาะเพราะว่าน้ำพาขวัญคือยังบ่มีเงินของนี่มามา เออแบบแบบบ่ใช้เงินก็ได้มา
ยังบ่ใส่เงิน
เนาะอ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวบ่าวต้าสิโฮมเต้าโฮมขวัญรถเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งยังคือบ่ทันมีก่อนมันนี่ อ่าก็ยังเป็นโคโลนอยู่
อ่า
<laughs>
บ่จัก
<laughs>
เอออยู่ดีมีแฮงกันเด้อ
อ่าเนาะ
ทางสิเลย อาจารย์เห็นใหญ่ว่าบัดเฮาเห็นใหญ่กินหมดตัวควายจังเบิ่งกว่า วันนี้
ได้เอาลูกเอาเมียเลยเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจได้บาทนี้ได้
ใช้ปูอันนั้นแม่ ปูเราได้ใส่
หายใจอันเก่าเปลี่ยนแนวคิดนะว่าเถอะ
อ่า
เมารถ
เมารถบ่ โอ้ย
แก้
เมารถบ่
ไผ
ใจเนี่ย
ปูเราได้
เออ
ปูเราไปใช้
ไปใส่
เมารถ
โอ้ยเนาะ
บ่มันพิษ
โอ้
เคยนั่งรถไกล
เรานั่งรถไถน่ะ
จักมารถไปจักมาหลับ
เมาเหล้านั่นแน่มาจัก
ยันเป๊กหลายพ่อนะเบิ่งนี่
โอ้ยเรากินเราเมาไว้เด้
อ่า
โดยโดย
อ่าเดี๋ยวว่าต้าสิเข้าผูให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า
บ่มีใครบ่
เนาะป้อนไข่
บ่ได้มีหรอว่า
อ่าอ้าว
ควัน
ให้คนนี้ให้คนนี้ดีคนเข้าดีคนเข้า เนาะควรมามาบ่ มาแล้วมาแล้วนี่นั่งตดโบดอยู่เอาเด้อบาดนี้เอาไอ้ฮักไอ้แพงกันผัวเดียวเมียเดียวได้เอาเมียมาเฮือนมาซานกะ อ่าบ่ให้แป้บ่ให้เตือนบ่ให้ท่วงบ่ให้ตื่นเด้อบาดนี้
มีเงินแต่งได้บ่
ใส่เงินก่อนมาไผ่นางมา
มาบ่บาทรถ
ว่าว่าว่าสิใช้ใบมาเก็บกาแฟกับบ่มี
แม่นแล้ว หาเงินหาคำก็ให้ร่ำให้รวยได้บัดนี้ได้ ให้ชิเจ้าห่างชิเจ้ามีหมดผัวหมดเมียชิเจ้า สร้างลูกปุกขึ้นเอาให้มันให้ยืนเลยอ่ะ
ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกดเข้าดีกดเข้าเอาเด้อบาดนี้มาอยู่เฮือนอยู่ซานน้ำปูน้ำยาน้ำลูกน้ำผัว ก็ให้อ่าคิดซะว่าอ่าแม่ผัวก็คือแม่เจ้าของได้บาดนี้อ่าพ่อผัวก็คือพ่อเจ้าของเอาให้ฮักให้แยงให้เบิ่งอ่าเพิ่นจนเฒ่าจนแก่พุ่นแล้วบาดนี้เอา อ่าห้องปูห้องยาเนาะ
ก็นั่นจะห้องอีละพ่อ
อ่า
มันน่าเกลียด
ชาวว่าชาวว่าห้องอีนี่เฮ็ดเฮ็ดแบบไหน
โคตรนั้น
ไล่เลยเนาะ
เออ
เฮ้ยห้องนี้อีแม่
โอ้ อ่า
อีแม่ เออแม่ชุดท้าย
เอาแต่ขนาดพ่อยังอีพ่อคือเก่าโอ้ย ส่วนหลายพ่ออยากเอื้นตาพ่อได้เนาะพี่น้อง เอา ไผจะผูกเลย
ยัง
ยังบอก
ผูกผูก เออ ขึ้นนี่มีน้ำมันเนาะ
แม่นคอยว่าอยู่
นี่นี่นี่มันออกมันจักนี่
พอได้สิเนาะ
นี่กำลังนี่กำลังวางแผนนะพี่น้องเนาะ
เออโอ้บ่ธรรมดาได้บ่บ่บ่ตาก็ได้
เนาะ
เอาซะ
เอา
จอมมะลินี่
จบ
โอ้แล้วเนาะ
เอา
ทักมะลินี่
กำลังวางแผนเลยวางแผนบ่ได้ปิดกล้องนะสดๆได้
อ่า
เอา
เลย
เดียวเลย
เนาะมัน
แม่นบ่ได้สตองสต็อกได้ดินี่
เออเฮ็ดเฮ็ดแบบบ่ได้ลี้ลับอย่างเลยนะ
เอาในนั้นโลด
อื
เปิดเลย
ม
อะไรสั่น
พี่น้องนะ
เปิดเผยกับลองเบิ่งสาบัดนี่เนาะ
เอ่อ
ห้องแก้มบ่
อยู่พูดหอม
แม่น
อยู่พูดหอมแก้ม
แก้มมานี่เนี่ย
อุ้มเขาเลยวันนี้
อุ้มห้องเลยบัดนี้
อุ้มห้องเลย
อุ้มกับห้องเลยเอ้าจังได๋คือบ่ออกมาเทื่อไปทันนะโอ้ปิดประตูเลย
เลย
โอเคเพิ่นคนออกไปบางๆก่อน
อ่าเนาะ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เราอุ้มเมียเราได้อยู่หรือว่าเนาะ
ได้อยู่ดอก
อ่าได้อยู่ได้อยู่
เลย
กระปุกง่ายอยู่ดอกตัวน้อยๆนึง
เนาะ
บ่ได้
กินอยู่ว่าข้าวนั่น กินโอ้ยันว่าบ่ได้กินแต่เช้าผู้แห้งเลยเนาะ
มีเมียเราสิน้ำหนักหลายกว่าเบิ่งแม่นบ่
อ่า
อ่า อ๋อ อ่า
น้อยแน่นเนาะ
เวลาตีกันสิแพ้เมียบ่ระบาดนี่
จักว่าเด้อ
บอกไปแล้วก่อนก็ได้
เออ
ไหลไปใช้ก่อนเลย
โอ้ย ไหลลุไหลล่วงเลย อ่าอ่าอ่าพี่น้องเอ้ยแซวน้องเพิ่น
เนาะพี่น้องเนาะ เอาเอาเพิ่นเบิ่งข้างไก่ได้อบัดนี้เพิ่นเบิ่งข้างไก่ได้อบัดนี้
ฮะ โอ้เอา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 
อ๋อ เป็นนี่ เป็นนี่ได
เอ้ยงามอยู่ได้เฮ้ยกอบกำอยู่ได้นี่
เอา
ตัวนี้นั่นอันของเมียสิง่วงหาเนี่ยแม่แน่จักน้อย
เอายังกินฮอดอยู่เด้เนาะเออ
ยังคิดถึง เด้ยังง่วงอยู่เด้ยังง่วงหาเมียอยู่
เพราะ เพราะว่าส่งเสื้อยังเก็บมาบ่เบิดบ่จัก
เออยัง
อ่าส่งเสื้อยังเก็บมาบ่เบิด
ยังมีข้างอยู่เนาะ
ยังมีข้างอยู่
โอ้ยเราก็คิดฮอดแม่แล้วนี่แหละเนาะอ่า
ยอดอยู่แล้วเดี๋ยวสิไม่ซี่แล้ว
อ่า
กอบกำอยู่ งามตัวนี้
ค้างค้างบัดนี้
ได้เอาเมียมากกับคุ้มครองแล้วโอ้ยจุดเจียดมุกแก่ใจกอดคักบกคัก
อ๋อ กับช่วงนี้มันหนาวแน่ช่วงนี้นะ
เออ ไม่เท่านั้นแล้วคงมีแต่พามแต่มีเนาะ เอาไปจ้าแล้ว เฮ้ยจ้าชั่วโมงกินแล้วมันแล้วแหละ
อืม
ทางไก่ได้คือเบิ่งทาง
พ่อ
ข้าง ไม่เท่า
อ่า
นั่นแหละเบิ่งเขาเบิ่งบ่เป็นเอาเท่าเบิ่งเบิ่งเอา
อืม
เอาบ่เป็นทางมันนะ
ทางกับ
ก็ก็สิเฮาบ่เป็นฮะจีกออกหนังมันน่ะมันขาดทั้งเดือน
โอ้ยนะ
เอาแล้วจีกแล้วนะ
งอลงงออยู่
เป็นจริงบ่เป็น
นั่นนะ
บ่ บ่บ่แม่ทำให้แม่เฒ่าเพิ่นจีกนี่ย่านหนังมันน่ะสิหลุดลงท้องพุ่นแหละ
เฮาจีกแต่เก่านะมันมันอยากออกได้เหลือน้อยมันนะขาดเฮาบ่เป็น
อ่า
บ่ก็เฮามีเล็บนั่นได้
ไอ้ชั่วบัดนี้ไกลกันนะ
เนาะ
คอย
ผักแล้วได้นี่อืม เพิ่น
ถ้ากินชั่วไก่ก่อนจังเมื่อบาดนี้บ่ต้อง
โอ้ยผักเราได้เนาะ <laughs> อ่า เนาะเอาบ่าวจิตบาทนี่ผูกแขนบ่ได้ไดบาทนี่
เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดแล้วบาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึง
เนาะไผเอิ้นมาเบิ่งคนแม่มาเป็นหลักฐานนำกันนี่
ยังอยู่ยัง
เออยังยังอายเพิ่นบ่อ่าอ๋อโธ่
แต่แต่รับบ่แพ้เมียบ่อยู่
ฮะ
เจ้าขึ้นกับบ่ได้เบิ่งบ่จิตจังนี้เลยเนาะ
บ่
ไอ้เมียอุ้มบ่ซะ
เออเจ็บ
อ่าบ่ตัวนี้สิคักกู
บ่ บ่เอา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 ชี้ใช่
เอาบ่บ่ตา เอาละใหญ่กว่าเด้
ถ้าถ้าเจ้าอุ้มอุ้มน้องเพิ่นบ่ได้สิมาส่งน้องแล้วได้
แน่
อ่า
อ่
เนาะ
คนแบบนี้ต้องสู้นะพี่น้องเอ้ย
า เออ
อ่า
สู้ตายบ่
แสดงว่าแสดงว่าอุ้มบ่ได้เรียกบ่คุ้มแน่นอน
เอา
อ่า
ต้องทดสอบเลี้ยงเมียกุ้มบ่เออทำเลี้ยงบ่กุ้มแล้วเมื่อส่งพ่อส่งแม่แล้วได้
ฉันเพิ่นสิว่าว่าอ่า เอาเอาให้รอดเนาะกอดให้หุ้ม
เอา
เนาะลองเบิ่งไหมชนะ
ยากได้บัดนี้
เนาะ
พี่น้องเอ้ย
ได้ยินบ่เตียงว่าระยะได้
เอา อ่าสู้ๆเนาะ
เอาเด้บาดนี้
อ่าลุก
ขอขอขอ
ลุกลุกขึ้นลุกขึ้น
ขออนุญาตถ้าผู้ใหญ่นะมามาพี่ครับ
เจ้าของอันว่า
โอ้ บ่ได้ยอมเด้ผู้
ออกมาก่อน
เขาว่าอุ้มบ่ได้ก็แม่นสิเอาเมื่อเพื่อนว่า
เออเพิ่นเพิ่นสิเมื่อชงเด้
เอา ถึงหน้าถึงตามีตู้เพิ่น
อ่าเนาะมามาบาดนี้
ใกล้ เอาดูเอาดู
อืม อ่ายับเข้าไป อ่า ได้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 
บ่ยืนบังไว้แล้วอายปู่ย่านี่
เออ
มายืนบังไว้ยืนบังไว้
<laughs> อ่า ได้เนาะ
ได้ได้เออ
เฮ้บอ่า
เออ
เฮ้บ
เออ
เออให้เข้าไป
มาเลยมาเลยมาเลย
อ่า
โอเคพ่อเอาไม่ด้วยบัตรยังไงบ่เห็น
ไปเข้าไปเข้าไปไปดิโอ้ย
โคตรแล้ว
เนาะ พี่น้องเอ้ย
เอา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 
โอ้ โห
เออเอา
ไปไปบัดนี้เนาะ
โอเคปิดประตู
อ่า ปิดประตูบัดนี้
ประตู
ไอ้ไอ้บ่ได้พาเมือแล้วว่าวันนี้
บอบอ
บ่ได้แล้วพลาดแล้วบัดนี้
ผ่านแล้วผ่านแล้วเนาะ
อ่า
พี่น้องเอ้ยแล้ว
เดี๋ยว
บอมันเกินคาดดีเลย
เนาะ
ให้เราอุ้มไปชื่อมันหอมแก้มพ่อไป
โอ้ย
โอ้ยแทนบ่
อ่า ของแถม
เฮ้ย
โอ้ยเนาะ
ตายบ่ได้มีไฟใช่ไหม
เอาเลย
ฮะ
นอน
เนาะ
พี่ว่านี่จกตากันว่าอยู่เลย
บ่จักว่า จักว่าแล้วตั้งวางแผนไว้สิ
วางแผนแล้ว
วางแผนไว้สิบ่ติดไฟ
ดำเนินการอยู่ยังเก็บเล็กเก็บน้อยก่อน
เก็บเล็กแล้วยังบ่มี
ยังไม่มีไฟ
มีรถไฟเฮือนหอแล้วกะ
โอ้ยเพดานระดับแปดแผ่นพุ่นจักนี่เบิดบ่
อ๋อ
มพี่น้องเอ้ย โดยโดย
เนาะ
เข้ามาก็มืดด้วยที่ไอ้
ขอเปิดแฟลชได้นี่มันมืดดีๆเลยพี่
เออเนาะ
เนาะเนาะ
น้องเอ้ย
มามามาซะ
ออกมาแล้วปิดประตู้เพิ่นแล้วบัด
โอ เนาะ
เอา
เอา
แล้วแต่ว่าเฮ็ดจังได
อืม
แต่ทั้งนั้นก็สิปิดประตูแล้วก็พากกว่าเฮาหากันมาก็คุยกับน้องเพิ่นจักหน่อยเนาะ
เนาะ
บ่ปิดก็ได้ครับเบิ่งสองสามคนนั่นก็ได้
เออ
ปิดรถ
เนาะ
โอ้ย
เนาะ
ปิดรถปิดรถเออโอเค
เอาไปดิเออ
มันมันฮ้อนเลยบ่อีหลีมันฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อนเออพี่น้องเอ้ย
เออโหดเด้เนาะ
ยามฮ้อน
อ่า
มันเน่าโอ้ยอันคำนั้นนะหาติดติด
ฮ้อนแท้
ช่อง ช่องลมนี่เด้อน้องเด้อดูดอากาศใช่
อ่า บ่แล้วก็เจ้ากับไข่พุ่นบ่กล้วยบ่จิตเจ้าเย็นช่วยแล้วบ่จักหา
อบอ้าว
เนาะ
เออไผดูฮะน้องน้อง
อืม เย็นช่วยแล้วได้ฮะ
ล็อกไว้ข้างนี้ได้นั่นกันนะ
บ่
เอาลอกบ่เออบ่ลอกมาได้อยู่
เถอะ โอ
เราเราเอาลว้ดดึงไว้
ก่อนก่อนก็อยู่อยู่บ่
เออ
โอเค
โอ้แจ้งรีบาดนี่
นั่นแหละ พอหายใจได้นี่โอ้บ่ได้ได้เฮ็ดแบบนี้
เอาเอาเนาะอ่าเดี๋ยว คลิปบ่ต้ายาวแล้วสิให้ทางอ้ายเพิ่น
อ่า เออ
ไปไปเจ้ายาวเราคอยสั้นๆนึงหากะไม้ที่นี่
อ่าถามไทยต่อ ไปไปไปจ้ะเอลี่ป๊อบบ่เฮาเนาะเอาสบายดีก่อนบ่จิ
เอ อ ไปไปไปโอเคเด้อ
โอ้ ยเนาะ อ่า
เอาถือว่า
หยอก โอ้เนาะ เพื่อสัตว์เขา โอ้
ชำละครหนึ่งคักแล้ว
ฮะ
คักแล้ว
คักเนาะคัก
จำคักสิชม
อ่า อุ้ย เข้าไปแล้วเฮือสัตว์ออกพี่น้องเลยฮ้อน
เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มีไฟเนาะ
แม่นแม่นแม่น อ่ะโอเคพี่น้องเนาะหากว่าเว้าบ่ม่วนโน้นหูจังใดเนาะเฮ็ดบ่จบบ่งามจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้ก็มื้อม่วนเนาะมื้ออ่าจังใด อ่าจบมืองามเนาะพี่น้องเนาะก็เว้าหยอกนัวหัวม่วนกันไปพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเป็นสีสันเนาะให้คู่บ่าวสาวเพิ่นพี่น้องอ่ะก็โอเคพี่น้องเอ้ยเอาไว้พบไปพ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อเนาะก็กราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้มิ่นใดเนาะตอบยังบ่ทั่วบ่ทันก็กราบขอโทษขออภัยน้ำหลายๆพี่น้องเอ้ยไปแล้วเนาะสบายดีสามี โดยเนาะสบายดี บ๊ายบายพี่น้อง